เป็นหนี้มีเงินน้อยสุขภาพไม่แข็งแรงโอเคอันนี้เดี๋ยวเอาไปเผาหรือเปล่าเอาไว้ อันนี้ นี่ถือไว้มานี่ใกล้ๆอายุเท่าไหร่วะ38โอ้โหมึงทำไมแก่จังวะ38เนี่ยมานี่ นั่งขัดสมาธิ มึงไม่ต้องไปมองหน้าผัวดิฮะ มึงบังคับเมียมาหรือเปล่า ไม่บังคับนะใครชวนใครมาเนี่ย เมียชวนหรือผัวชวน เฮ้ยมึงสั่นอะไรเป็นไรสั่น เป็นอะไร เฮ้ย บาระยะยะบาระยะบาระยะบาระรับตาบาระยะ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 บาระเวสะภุสะเวสะภุสะเอาลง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 อะไรเนี่ยอยู่ในตัวมึงเนี่ยฮะเอามึงเอาตัวดีไม่ดีเนี่ยเอาลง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 มาออกมาอะไรมึงเป็นใครเนี่ย มาไหม ใครเป็นมึงอยู่กับมันทำไม
ก็อยากอยู่อ่ะ
เธออยากอยู่อะไรมึงคืออะไรมึงมาดีมาอะไร
โอ้ย
มึงอยู่กับเขาดีอะไรวะผัวบอกดิ
โอ้ย
คืออะไร ใคร
โอ้ย
บอกตอบมา
โอ้ย โอ้ยอยากอยู่กับเขาอ่ะ
จะอยู่กับเขาให้อยู่ไม่อยู่
โอ้ ย โอ้ย
ไปออก ออก ออกไป
โอ้ยไม่ออกเลยไหมอ่ะ
ไม่ได้ออกไปฮะ
โอ้ยหนูจะอยู่กับเขาอ่ะ
กูออกไปออกออกไปออกไปเลยออก
ไม่ออกอะ
ออกไป
ยังไงก็ไม่ออกไม่ออก
ออก
ไม่ออก
สักกะทาเอ้ยจับสิจับสิจับสิ
ไม่ออก
จับจับจับออกไป สัก
ไม่ออก
ออกไปสักกะทาวุธ
ไม่ออก
ไป
หนูไม่
สะออกไปมึงไกลสักกะทา
หนูไม่ออกหนูรักเขา
ออกไป มึงไม่รักไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงช่วยกันยึดคนละข้างนะไม่ช่วยจับผู้ชายเร็วออกไปออกไป
ไม่ออก
ออกไป
หนูก็หนูไม่ออกอ่ะ
มึงออกไปออกไป
รักเขาหนูจะอยู่กับเขาหนูรักเขาหนูจะอยู่
มึงไม่ได้ มึงจะรักอะไร มันโดนอะไรมาวะ สักกะทาวุธโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
หนูไม่ออก
ออกไปโอ้โหมึงจับขาดีๆดิพวกมึงนี่
หนูไม่ออก หนูไม่ออก
มึงแรงเยอะจังวะ
หนู
ไป ออกไป ออกไปโอ้โหแม่งออกไป
ออก
สักกะทาวุธทางเวสะภุสะ
หนูบอกว่าหนูจะไม่ออก
มึงเป็นใครอยู่กับมัน
หนูจะอยู่กับเขา
มึงเป็นใครบอกมา
หนูรักเขา
มึงรักเขาไม่ได้ผัว
พี่เข้าใจไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ยผัวเก่าเหรอวะ
หนูรักเขา หนูรักเขาอ่ะ
ใครวะ สักกะทาวุธทางไปสักกะทาวุธทางเวสะภุ
เจ็บ หนูเจ็บ
ออกไม่ออก
ไม่ออกหนูเจ็บ
มึงเป็นเด็กหรือไง
หนูเป็นเด็ก
เป็นเด็ก
หนูรักเขา
ทำไมวะผีเด็ก
หนูอยากอยู่กับเขา หนูรักเขาอ่ะ
จริงเหรอ
หนูด้วยหนูอยากอยู่กับเขาหนูบอกตรงๆ
มึงมาดีมาร้ายกูถามก่อนไอเด็กน้อย
หนูมาดีแต่หนูรักเขาหนูอยากอยู่กับเขาหนูสงสารเขา
เหรอ ทำไมวะ คือยังไง
โอ๊ย ฟังหนูมั่งสิ
อ่ะมึงพูดมาอ่ะกูจะฟังอ่ะ
โอ๊ย
ทำไม
หนูรักเขาหนูอยากอยู่กับเขาอ่ะ
กี่ขวบแล้วมึงอ่ะ มึงตายกี่ขวบ
หนูไม่ได้ตายแต่หนูรักเขาหนูอยากอยู่กับเขาช่วยหนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย มึงเป็นอะไรมึงเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ มึงบอกมามึงอย่าตอแหลถ้าตอแหลกู
หนูไม่ได้โกหก
มึงเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่
แต่หนู อยากอยู่กับเขา
ทำไมถึงอยากอยู่กับเขา
หนูรักเขา
มึงรักนี่มันแสดงว่ามันผีผู้ชายดิ
ไม่ใช่หนูเป็นผู้หญิง
แล้วทำไมถึงอยากอยู่กับเขา
หนูอยู่กับเขามา
มึงเป็นญาติโกโหติกาอะไรไหมหรือไม่ใช่
หนูอยู่กับเขามา หนูสาบานกับเขาหนูจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
โอ้ยเฮ้ยแสดงว่าในภพชาติดิอดีตชาติ
หนูอยากอยู่กับเขาอะหนูห่วงเขาหนูรักเขาอะ
คือในภพชาติที่แล้วใช่ไหม แล้วมึงตามมาอยู่เขา
หนูสัญญาต่อ กันแต่เขาหนีหนูมาเกิดอะ
หนีมาเกิด
หนูไม่รอหนูอะ
โอ้ยเฮ้ยการสาบานแล้ว
ช่วยหนูได้ไหมอะ
ไปเกิดไหม
หนูอยากอยู่กับเขา
โอ้บันไลละไอ้เหี้ยกูขอโทษไอ้เหี้ยกูขอโทษความรักไอ้เหี้ย
หนูอยากอยู่กับเขาอะหนูรักเขา
ผัวมึงไอ้เหี้ยเนี่ยมึงอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยมึงไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกคือการสาบานแล้วเนี่ย คือคำสาบานแล้วที่ติดกันในภพชาติแล้ว
หนูอยากอยู่กับเขาอะ
อยากอยู่กับเขา
ช่วยหนูได้ไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงต้องไปเกิด
หนูไม่อยากเกิด
มึงจะอยู่มึงต้อง
หนูจะเกิดพร้อมเขา
จะไปเกิดของเขาอีก โอ้ตายห่าแล้วผัวมึง
หนูจะทำยังไงดีอะ
ตายเลย มึงทำไม่ได้แล้ว
เขาจะให้หนูออกไปแต่หนูไม่อยากออกอะ
มึงไม่ มึงออกเปล่า
หนูไม่อยากออกช่วยหนูได้ไหมอะ
กูช่วยไม่ได้มึงไม่ได้เป็นคนไอ้เหี้ย
แล้วหนูจะทำยังไงดีอะ
มึงจะทำยังไงล่ะ ชาติที่แล้วเป็นผู้หญิงผู้ชายอีนี่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงหนูอยากอยู่กับเขา
แสดงว่าชาติที่แล้วเป็นผู้ชาย แล้วชาตินี้ลงมาเกิดเป็นผู้หญิง
ใช่ เขาหนูมาเกิดอะ
ใช่ไหม โอ้โหหนีมาเกิดมันบุญไม่เท่ากันไอ้เหี้ยพี่กูบอกไงบุญไม่เท่ากันหรอกมึงอย่าสาบาน
แล้วหนูจะทำยังไงดีอะ
มึงจะไปเกิดไหม
หนูยังไม่อยากเกิดอะ
ไปเถอะ
ขอหนูอยู่กับเขาได้ไหม
ไม่มึงคุยกับผัวไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ผัวมึง มาดิไอ้เหี้ยผัวทำหน้างงอีกมา
เขาพยายามจะให้หนูไปแต่หนูไม่อยากไปเลยอะ
มึงคุย เอาไว้เปล่า
เขาไม่อยาก
ก็ผัวเขาไม่เอาแล้วมันพกโอ้โหเหี้ย
หนูรักเขาอะ
กูตายแล้ว
ช่วยหนูได้ไหม
ไปเกิดเปล่าเป็นลูกเขาเปล่า
หนูยังไม่อยากเกิดหนูไม่ได้ลูกเขาหนูอยู่กับเขามา
มันติดตามกันนะความรักไอ้เหี้ยกูยังไงอะกูจะไล่ยังไงไอ้ห่ามึง
หนูอยากอยู่กับเขาอะ
อยากอยู่กับเขา
ช่วยหนูได้ไหมเขาพยายามจะให้หนูไปอะหนูไม่อยากไปอะ
มึงคุยกันนี่มึงคุยกันดีๆไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เมียไม่ใช่เมียกู โอเคโอเคได้อู้เจ็บขาเลยกูไอ้เหี้ย ไปเหยียบกรรมชาวบ้านเขา
อาจารย์ช่วยหน่อยดิ
อะไร
หนูอยากอยู่กับเขาอะ
กูช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยมันกรรมชาวบ้านเขา
ทำยังไงดีอะ
มึงไปเกิดใหม่
หนูยังไม่อยากเกิดจะรอเขา
โอ้ยเฮ้ย เอา
อาจารย์ช่วยหนูหน่อยดิ
อะไร
หนูอยากอยู่กับเขาอะ
ไม่ได้เหี้ย
หนูเจ็บอะอาจารย์อาจารย์นะ
ไปเถอะไปเกิดเถอะ
อาจารย์สงสารหนูหน่อยดิหนูเจ็บอะ
ไปเกิดเถอะ ไปเกิดเปล่า
อาจารย์หนูนับถืออาจารย์นะ
โอ้โห
อาจารย์ช่วยหนูหน่อย อาจารย์ช่วยหนูหน่อยดิ
กูไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาจะให้หนูออกอยู่ตลอดเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่าไปไล่มาหลายที่เหมือนกันใช่ไหม เราเขาไม่ออกใช่ไหม
อาจารย์
เหรอ
อาจารย์ทำยังไงดี
มึงไปเกิดเถอะเหี้ย
เหนื่อยหนูเหนื่อยเหลือเกิน
ไปเกิดเถอะ
หนูเหนื่อยอาจารย์หนูเจ็บ
กูแตะเบาๆเนี่ย
ขอร้อง
โอ้ยเหี้ยแม่งวิ่งเลย
โอ๊ย หนูเจ็บอาจารย์อาจารย์ช่วยหนูหน่อยดิ
เอา
อาจารย์ทำไงดีอ่ะ
ออกเถอะ
หนูช่วยหนูหน่อยดิหนูนับถืออาจารย์นะ หนูไม่อยากมาเลย เขาให้หนูมาหนูจะกลับเขาก็ไม่ให้หนูกลับอ่ะ หนูต้องการเจออาจารย์เขาดูโทรศัพท์ทุกวันเลยอ่ะ
เอายังไงวะไอ้เหี้ยกูมึงจะอยู่กับมันไหม
อาจารย์หนูขอ
มันเป็นภพชาติอะไอ้เหี้ย
อาจารย์
ไปเถอะกูขอร้องแล้วกัน
หนูขอร้องอาจารย์ได้ไหมอ่ะ
เอาเหี้ยกูขอร้องมึงมาขอร้องกู
หนูขอก่อนนะอาจารย์
ไอ้สัตว์ ขอด้วย
หนูขอ
รอ
อาจารย์ทำไงดีอ่ะ
มีโชคไหม
หนูขอแล้วนะ
ไม่ดีเลยเหรอ
อาจารย์หนูขอหนูเจ็บอ่ะ
ไม่ใช่มึงอยู่กับมันเนี่ยมึงต้องการให้มันตายหรือเปล่ามึงทำเงี้ย
ไม่ต้องการหนูต้องการอยู่กับเขาอ่ะ หนูรักเขาอ่ะอาจารย์
ไอ้เหี้ยมึงเป็นผู้หญิงมันวิญญาณผู้หญิงที่มันตายไปแล้ว
หนูรักเขา
แสดงว่าชาติที่แล้วมันคือผู้ชายแล้วมันรอการ มาเกิดพร้อมกันไม่ได้
อาจารย์ปล่อยหนูก่อนได้ไหม
ฮะ
หนูเจ็บปล่อยหนูก่อน
โอ้ยเหี้ย เอาน้ำเอาไปเอาก่อน
อาจารย์ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยสัตว์สะดุดเลยเนี่ย
อาจารย์ช่วยหน่อยดิ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงไปเกิด
ทำยังไงอ่ะ
มึงจะทำยังไงมึงไม่ใช่คนมึงมาคลองลุกมาดิ กูตาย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  โอ้โหผัวอุ้มเลยผัวกูมันไส้แย่แล้ว แสดงว่ามึงบังคับมาใช่ไหม บังคับกันมา
ดูที่โทรศัพท์ครับ ผมบอกว่าผมจะมาผมมาแล้วรอบหนึ่ง
อยู่กับกูเปล่า
หนูไม่อยู่หนูอยากอยู่กับเขาอ่ะ
เอ้ยผัวเขาไม่เอาแล้วอ่ะมึงอย่าดื้อดิห่ามัน
หนูสงสารเขาอ่ะ
มึงจะสงสารนี่อะไรมึงสงสารตัวเองก่อนเถอะ
หนูสงสารหนูห่วงเขา
มึงหิวไหมเนี่ยเวลามึงอยู่
หนูไม่หิวเลยหนูก็เขาก็ไม่
มึงก็แดกกับเขาดิไอ้เหี้ย
หนูเขาก็ไม่ได้กินเขาก็ไม่หิว หนูทำไงดีอะหนูเจ็บอ่ะอาจารย์
อยู่ไม่ได้ช่วยเดี๋ยวมันจะผอมจะตายห่าแล้วมึงออกไปเลยออกออก
เจ็บ โอ๊ยหนูเจ็บอาจารย์สงสารหนูหน่อยสิ
ออก ออก
อาจารย์ช่วยหนูบ้างสิหนูขอร้อง
ออกไม่ใช่ร่างมันจะตายถ้ามึงอยู่ด้วยวิญญาณจะอยู่กับคนไม่ได้ออก
เจ็บ หนูเจ็บอาจารย์
ออกมา
หนูบอกว่าหนูไม่เอาหนูเจ็บหนูขอร้อง
ออกมาโอ้โหไอ้เหี้ยกรรม
หนูขอร้อง
มึงกูขอถ้าอยู่เนี่ยมึงให้มันแดกข้าวได้ดิให้มันดีดิ
ไม่ได้เขาต้องไม่กินเหมือนหนูไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไอ้เหี้ยมึงเหี้ยแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อหนูไม่เฮี้ยนะอาจารย์
โอ้บเหี้ย
ไม่เฮี้ย
เหี้ย
อาจารย์
ออกมา
หนู ทำไงดีอะ
ออก ไม่ทำไงไรไอ้สัตว์ทำใจแล้วมึงไปเลย
โอ้ยหนูเจ็บหนูเจ็บมากเลย
ไปกูบาอะไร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 ยัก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 ออกมา
หนูเจ็บ หนูเจ็บ หนูเจ็บอะ
ออกมาออกมา
โอ้ยหนูเจ็บ
ออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมาออกมาออกมา
โอ้ย โอ้ยหนูเจ็บ
ออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกเลยออกมาออกมาออกมากอดไว้ออกมา
เจ็บ หนูเจ็บ
กอดไว้ออกมา
หนูเจ็บอะ
ออกมาออกมากอดล็อกไว้ออกมา
หนูเจ็บ
ออกมาออกมา
หนูไม่ออก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งดื้อชิบหายเว้ยเอาโอ้โหแรง
เจ็บอะ
จับโอ้ออกมาออกมา
โอ๊ย
ช่วยจับช่วยจับอุ้ยโทษ
หนูเจ็บ
ช่วยจับออกมา มึงออกไปเลยออกไปเลยโอ้โหออกไป
โอ๊ย หนูเจ็บ
เขาอยู่มันตายอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้มึงจะเอามันไปอยู่ไอ้เหี้ยกูรู้เลย
หนูเจ็บหนูไม่เอาจริงๆ
ออก ไม่เอาเหี้ยอะไรแม่งมึงดูดิตัวแม่งผอมเลยเอาจับเลยจับเลยเอาจับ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 นอนเลย
เจ็บ หนูเจ็บ เจ็บหนูไม่ออกนะ
โอ้โห ออกโอ้โหกูแม่งเวลาวันนี้กูมาเสริมดวงแล้วเนี่ย โอ้เอาจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยเหี้ยช่วยกูหน่อยโอ้โหแม่งแรงเยอะจังเลยโอ้โหแรงเยอะ
เจ็บแต่
เอาจับขาช่วยกันโอ้โห โอ้โหดูแรง
หนูเจ็บอาจารย์
มึงเอาเล่มใหญ่อยู่ที่ไอ้เหี้ยเฮ้ยกู
หนูเจ็บ เจ็บอ่ะ
เฮ้ย ไปสักขะทาวุธังสักไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุไปเลยสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปเลย ไปอูแรงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังแรงไปไหนสักไปหลุดไปหลุดไปด้วยเวสะภุสะออกไปด้วยเวสะภุสะไปเลยนะ
ไม่ไปหนูเจ็บเลย
ไอ้กำไปไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังแรงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธไปเลยนะไอ้แรงกำ
ไม่ไป
ไป
ยังไงหนูก็ไม่ไป
ไปสักขะทาวุธัง
ให้เขาตายหนูก็ไม่ไป
มึงไม่ได้แล้วมึงเฮียอะไรอย่างเงี้ยสักขะทาวุธังไม่ใช่แล้วสักขะทาวุธัง โอ้กูแม่งไม่กล้าตีเลยไปออกไปเลย
หนูเจ็บอ่ะ หนู
สักขะทาวุธังไป
ไม่ออกหนูไม่ออก
หูดื้อชิบหายวะสักขะทาเวน
เดี๋ยวก่อนหนูมีอะไรจะบอก
บอกอะไร
เดี๋ยวก่อน
อะไร
หนูเหนื่อยเดี๋ยวก่อน
มึงบอกมา
หนูขออะไรอย่างได้ไหม
ได้ขออะไร อะไร
ก่อน
ว่ามา
หนูเจ็บ
มึงว่ามา
หนูเจ็บ
มึงขออะไรเอา มึงไปมึงต้องไป วันนี้ไอสัตว์อะไร
หนูไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้ออกไปสักมึงไม่ต้องขอสักขะทาวุธ
เจ็บอ่ะ
ไปสักขะทาวุธทัง
พี่ หนูเจ็บหนูไม่ไป
ไปสัก
ไม่ไปหนูเจ็บ
ขะทาวุธทังเวสะออกไปออกไปหลุดออกไปโอม
เจ็บอ่ะ เขาเจ็บนะร่างเขาเจ็บ
ไป
ร่างเขาเจ็บมากเลยร่างพ่อเห็นไหมนะ
ไป มึงก็ไปเลย
หนูไม่ไป
มึงไป
พี่ดูสิร่างเขาเจ็บนะเขาจะไม่ไหวแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อน
มึงจะไปไม่ไปเอา
ไปก่อน
มึงว่าไงเอาว่ามา
ไปก่อน
ไม่ปล่อยมึงว่าไงเอาไปเปล่า
พี่
อะไร
ให้หนูใส่
มึงจะพูดอะไรกับกูว่ามา
ทำบุญให้เขานะ
เออทำบุญให้
ทำบุญให้เขานะ
เออ
บอกร่างเขาด้วย
เออไปนะ
ทำบุญให้เขานะ
กูทำให้ บอกร่างให้
ทำบุญให้เขานะ
แล้วมึงก็ออกเลยนะ
บอกเขา
กูบอกให้
ไม่ออกก็ได้เขาก็เจ็บ
เออ เออ
หนูก็เจ็บ
เออเอา
บอกเขาทำบุญให้หนูด้วย
เออเอาทำบุญให้
และหนูจะรักเขาตลอดไป
เออเอามึงไปนะ
พี่สงสารเขาเขาเจ็บมากเลยพี่รู้ว่านั่นน่ะ
ก็รู้ไงก็มึงด้วยเขาด้วยแต่มึงต้องออกนะ
พี่
มึงต้องไปนะกูให้มึงทำบุญให้มึงจะเอาอะไรบุญอะไร
บอกเขานะ
เออเอา
หนูรักเขา
เออมึงรักเขาอ่ะ
หนูจะคอยเขา
เออไปคอยที่ทางช้างเผือก
ถ้าหนูไปเกิดก็ขอให้เขาคอย
เออ
หนูแบบเขานะ
เออ
พี่
เออไปนะไปเกิดนะ
เขาเจ็บมากเลยบอกเขาตัวล่างเขาด้วยนะเขาเจ็บมาก
รู้กูบอก กูรู้
พี่หนูฝากเขาด้วยนะ
จ้า
อาจารย์
กูไม่ใช่ผัวมันไอ้เหี้ยมึงฝากนู่น
หนูนับถือเขานะ
เออเอา
หนูนับถืออาจารย์อาจารย์ฝากเขาหน่อยนะ
จ้า
ห่วงเขานะอาจารย์
ไปนะไปนะไปนะ
อาจารย์ฝากคนรักหนูด้วยนะ
จ้า จ้า โอเคนะ
หนูไปแล้วนะ
จ้าไปเลยนะ
หนูรักอาจารย์
จ้าโอเคกูรักมึง กูรักมึง กูรักมึงมากเหี้ยเอ้ย ว่าจะออกไอ้เหี้ยดื้อชิบหายกู ว่าวันนี้กูจะสบายนะ โหแม่งเนี่ยกูเสือกกับกรรมชาวบ้านนะแขนกูไม่มีแรงเลย ไปแล้ว มึงไปไล่มากี่ที่แล้วเนี่ย เนี่ยแหละต้องเจอกูเนี่ยเฮ้ย
อาจารย์หนูเจ็บว่ะ
ไปนะ
หนูไป
ไปนะเดี๋ยวให้มันไปทำบุญให้นะออกไปเลยนะ ไปนะ
ลาแล้วนะอาจารย์
ไปเลยนะมารับไป ไปนะ
30 30 31 32
ไปกับเขานะ ไป ไป
เขียนหรือยัง
ไป ถ้ามึงอยู่แม่งเขาก็ตายเหรอ ไป เอาถังน้ำมนต์มา เราเติมน้ำมาไม่ต้องเต็มมากให้มันไปอาบ ผมแม่งเหนื่อยใช่ไหม สัตว์เหนื่อยเลย เชื่อแม่งการยุ่งกับกรรมเวรของชาวบ้านแม่งโคตรเหนื่อยเลย เอาไหม ดูรถนะ เฮียแม่งสะดุดเลย อย่ามาอีกนะแบบนี้นะไม่เอานะไอสัตว์ช้า กูปวดขาด้วยเนี่ย ไอ้เต้ามาดูไอ้เต้า มาดูกล้องเนี่ย หายแล้ว กูแม่งโคตรเหนื่อยเลยอะไอสัตว์แขนกูเนี่ยกูตีเข้าไปนี่กูสะเทือนตัวเองเลยเนี่ย ขาซ้ายกูก็ปวด
หนูขอบคุณ
มึงไม่ต้องขอบคุณกูไอ้เหี้ยมึงโกหกกูไอ้สัตว์ มึงบอกมาขอพร กูต้องมาเสือกกับเมียมึงไอ้เหี้ยในอดีตชาติอีก ความรักนี่แม่งจริงๆนะอย่าสาบานเด็ดขาดนะเคสนี้คือตัวอย่างรู้ป่ะห้ามสาบานว่าจะรักกันทุกภพทุกชาติไปเพราะว่าบุญแต่ละคนแม่งมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันรู้ป่ะไม่สามารถที่จะเกิดเป็นคู่กันทุกชาติไปได้รู้ป่ะ โอ้ยสัตว์มือสั่น
นี้ไปก่อนได้ไหม
ได้เอามาเลย มีตังค์บอกไม่มีตังค์ไม่ต้องให้กูไม่เอานะ ฮะ ปวดขาเลยอะ
ปิดพัดลมหน่อยครับปิดพัดลม
ปิดลมไหม คือบางทีถ้าเกิดกรรมมันหมดแล้วอะมันจะสำแดงออกมาเองรู้ป่ะ เข้าใจนะ รอคืนนี้ก็ได้บางคนอะ โอ้ยสัตว์มือสั่น
มาฟัง
สั่นเลยอะ เชี่ยแม่งสั่นเลยอะ แล้วแรงมาจากไหนไม่รู้เหี้ยตัวแม่ง แต่ถ้าอยู่อะตาย มึงว่าเมียมึงตายไหมล่ะ ถ้าอยู่เนี่ย ฮะ
หาเมียใหม่
หาเมียใหม่โอ้ยไอสัตว์มึงนี่มันหัวเสิร์ชเหลือเกิน อีเหี้ยกูนึกว่ารักเมีย ไอสัตว์ไป มึงไปอาบน้ำโอเค
มานะคะ
เออฮะ อ่ะโอเคนะโอเคนะไปหายแล้วหายแล้วโอเค
อันนี้หนูมาอาจารย์
เออ
หนูมาไป
มาเอาไป
อ้อมกลับไปพักผ่อน
เอามาเข้ามา ไม่เอาแล้วนะแบบนี้นะโอ้ปวดขา